เหตุผลอะไรที่ทำให้ LISA BLACKPINK ไม่ควรต่อสัญญาค่าย YG และเหตุผลที่ว่าควรต่อสัญญาค่าย YG คืออะไร กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะ เข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ ผมเป็นบลิงคิดว่าต่อสัญญา YG เพราะ 1. ค่ายฝึกน้องมา และสไตล์น้องก็ตรงกับค่าย YG ที่สุดแล้วนะ แรป cool cool girl crush 2. ส่วนตัวมองว่าเกาหลีคำว่า K-POP มันอินเตอร์กว่า C-POP J-POP นะ คือถ้าเป็น K-POP มันตีตลาดอินเตอร์ญี่ปุ่นและจีนได้ เรียกว่าตลาดค่อนข้างเยอะ แต่กลับกันถ้าในจีนจะขายได้แค่ในจีนซะส่วนใหญ่ ส่วนอเมริกาอันนั้นค่อนข้างเทียบกันที่ผลงานซะส่วนใหญ่ แอบมองว่าคนเอเชียจะตีตลาดยากและอย่าลืมว่าเพลงต้องอิงล้วน 3. จริงๆคำว่า Blackpink มัน Impact มากนะ แถมคิดว่ามันยัง peak ได้อีก 4. ถ้าเทียบการป้อนงานของค่ายกับศิลปินต่างชาติ เรามองว่าค่าย YG ก็ทำได้ดีที่สุดแล้วนะสำหรับ Big T 5. ชาตินิยม การเหยียดเชื้อชาติ ตลอดจนการกันซีนมีอยู่ทุกที่บนโลกใบนี้ ยิ่งอเมริกานะ เหยียดสี เหยียดเชื้อชาติรุนแรงกว่านี้อีก 6. เรามองว่าค่ายมีทีมงานที่ดีๆ ไม่พอ ศิลปินในค่ายเยอะ แต่ทีมงานที่ดีๆกลับไม่พอสำหรับศิลปิน และศิลปินที่ทำงานกับลิสก็คือเอ็นเอียง 7. ความรักความผูกพันมิตรภาพ ไม่ว่าจะเป็นระหว่างสาวๆ หรือสาวๆกับค่าย เขาอยู่ด้วยกันมานานนะ คงต้องผูกพันกันบ้างแหละ 8. เพลง YG มันดีนะ ตีตลาดอินเตอร์ได้ ก็เพราะเพลงเขาดีและมันเข้ากับสาวๆมาก 9. เรื่องดีๆที่ค่ายทำต่อลิซ่ามีเยอะกว่างานบงนะ 10. ถ้าเทียบกับสี่สาวลิสงานเยอะสุดแล้วนะ 11. ทำงานมันก็ต้องมีเรื่องที่ดีและไม่ดี ขนาดในไทยตอนผมจบม.6 แล้วได้ไปทำงานพาร์ทไทม์ยังมีเรื่องกันซีนเรื่องกลุ่มกันเลยนะฮะ 12. ลิสบอกในสารคดีว่าจะอยู่กับบิงไปนานๆ 13. ลิสมีความฝันว่าอยากเป็นศิลปิน K-POP ไม่ใช่ J-POP C-POP หรือว่า Pop แถมน้องฝึกมานานทั้งเกาญี่ปุ่น จะให้น้องไปทำอะไรอีก ถ้าจะไปจีนเพียวๆ ต้องฝึกจีนนะ ต้องโปรนะ แถมถ้าจะไปอินเตอร์ต้องโปรอิงแบบขั้นสุด และอินเตอร์มาตรฐานเขาค่อนข้างสูง บวกกับการแข่งขันที่เยอะมาก ไม่มีที่ที่สบายๆ หาเงินง่ายๆ อยู่บนโลกใบนี้หรอก มันต้องมีอยู่แล้วอ่ะปัญหา ส่วนเรื่องที่ค่ายบง อันนี้บิงก็ออกมากดดันค่าย โดยการติดแท็กแบบนี้ก็ถูกต้องแล้ว แต่ขอนิดนึงหามูลเหตุแล้วค่อยว่าดีกว่า บางงานคือศิลปินเขาอยากทำเองนะ ขอให้ทุกคนใจเย็นๆกันด้วยนะครับ ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผม ความเห็นที่1นะฮะได้ตอบกลับว่า เหตุผลที่ควรต่อ หักลบกบหนี้ทุกอย่างแล้ว สรุปว่าน้องยัง happy ดี ยังไม่เจอทางอื่นที่ดีกว่า เหตุผลที่ไม่ควรต่อ น้องไม่โอเคแล้ว ไม่มีความสุขกับที่นั่นแล้ว ก็ bye bye เนื้อหาหลักๆแฟนๆแค่เรียกร้องในฐานะผู้บริโภค งานมันไม่สมราคา มันอาจจะทำให้มูลค่าการตลาดของน้องลดลง ก็เหมาะสมในขอบเขตของแฟนคลับที่จะทำได้นะ เพราะงานหลายๆอันมันก็เห็นได้ตรงๆว่าไม่โอเค ส่วนเรื่องต่อไม่ต่อเป็นเรื่องส่วนตัวของน้อง ให้น้องและครอบครัวตัดสินใจกันเอง หลายคนมโนเพิ่มว่าเบื้องหลังมันต้องเป็นแบบนั้น แบบนี้น้องไม่ควรต่อแล้ว เพราะคงโดนกลั่นแกล้งสารพัด โดนกดโดนเหยียด ซึ่งเราไม่ได้เห็นกับตา ก็อย่าเพิ่งไปคิดแทนน้องเลย ทำเท่าที่ขอบเขตของแฟนคลับจะทำได้ก็พอ หลายคนน่าจะเมากระทู้เหมือนเรานี่แหละ อ่านเยอะไปจนงงๆ เนื้อหาจริงๆที่เรียกร้องก็คือเรื่องคุณภาพงาน แต่มันมีคนที่อัดอั้นตันใจมานาน ถือโอกาสระบาย เราก็ต้องแยกแยะกันเอาเอง ความเห็นที่2นะครับผม คงอยู่เพราะในนาม BLACKPINK ผลงานค่อนข้างการันตีคุณภาพ น้องอาจดังและประสบความสำเร็จมากกว่านี้ ไม่ควรเพราะเอาจริงน้องหากินได้สบายๆทั่วโลก และไม่ต้องถูกกลั่นแกล้งเตะตัดขาให้เสียภาพลักษณ์ แต่ไปที่อื่นจะมีเครือข่ายพอที่จะดันให้น้องไปไกลกว่านี้ได้หรือเปล่า ผมเชื่อว่าสำหรับบางคนต้องยอมกลืนเลือดเพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ แต่จากการสังเกตเมื่อไหร่น้องโดนเหยียดโดนรังแกปฏิบัติไม่เป็นธรรม สุดท้ายกลายเป็นว่ามีคนมารักน้องมากขึ้น สุดท้ายแล้วแต่น้อง เราผู้ติดตามก็ได้แต่ตามดูรับได้หมด ว่าด้วยเรื่องเกาหลี ถ้ายังชาตินิยมจัดขนาดนี้ ก็คงพัฒนาประเทศมาได้แค่นี้ ไม่ต่างจากญี่ปุ่น อนาคตวงการเพลงคงโดนจีนแซง เพราะจีนใจกว้างกว่า สามารถพัฒนาต่อยอดได้ไม่ตันเหมือนเกาหลี ความเห็นต่อไปนะครับผม ส่วนตัวมองว่าเกาหลีคำว่า K-POP มันอินเตอร์กว่า C-POP J-POP คือถ้าเป็น K-POP มาตีตลาดอินเตอร์ญี่ปุ่นและจีนได้ เรียกว่าตลาดค่อนข้างเยอะ แต่กลับกันถ้าในจีนจะขายได้แค่ในจีนซะส่วนใหญ่ ส่วนอเมริกาอันนั้นค่อนข้างเทียบกันที่ผลงานซะส่วนใหญ่ แอบมองว่าคนเอเชียจะตีตลาดยาก และอย่าลืมว่าเพลงนี้ต้องอิงล้วน ขอตอบคำถามนี้เลยละกันนะฮะ ระดับเบนนี้บังโก้โปรดิวเซอร์ระดับโลก ระดับรางวัลแกรมมี่ มาชวนน้องทำเพลง หรือดีเจสเน็กเขาต้องเห็นแววแหละครับ ลิซ่าอยู่เหนือกฎเกณฑ์ศิลปินเอเชียทั่วไป ไม่ควรเอาคนอื่นมาเปรียบ จริงๆคำว่า BLACKPINK มัน impact มากนะ แถมคิดว่ามันยัง peak ได้อีก เหลือเวลาอีก 2 ปีกว่าๆจุด peak และอิ่มตัวของวง ผมว่าอยู่ใน 2 ปีกว่านี้เท่านั้น อย่างเพลงล่าสุดกระแสนี่ drop ชัดเจน เงียบกริบ หลังต้องเอาพริตตี้ซาเวจมาโปรโมทแทน ความคิดเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ส่วนตัวผมติ่งลิซ่าต้องการให้ไม่ต่อสัญญาครับ ไปเซ็นค่ายอเมริกาเลย จะสำเร็จไหมไม่รู้ แต่ก็ได้ก้าวต่อไปในเส้นทางใหม่ แฟนๆก็ได้ตามต่อไป ถ้ายังอยู่ต่อในวงในค่ายก็ได้แค่นี้แหละ มันก็มีแต่ความซ้ำซากจำเจ และแฟนๆก็จะค่อยๆหายไป เพราะขาดความสดใหม่ เป็นดาราถ้าจะอยู่นานๆ ต้องหาสิ่งใหม่ๆทำครับ ถ้าทำอะไรซ้ำซาก ไม่มีใครเขาอยู่ดูได้นานหรอก หมดสัญญาลิซ่าก็จะอายุประมาณ 26-27 เริ่มแก่แล้วครับ ถ้าต่อก็คือจบไม่ต้องทำอะไรแล้ว ลิซ่าบอกกับแชงกับจีซูว่าอยากไปอยู่ฝรั่งเศส นิวยอร์ก ไม่เคยเห็นน้องมันบอกอยากอยู่เกาหลีเลย มีแต่เดบิวต์แรกๆที่บอกอยากเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวในเกา ตอนนี้คงขยาดเกาหลีมากแล้วแหละ อีกอย่างบางคนอาจจะคิดไม่ถึง แต่แบล็คพิงค์เป็นวงที่พีคตั้งแต่ปีแรกที่เดบิวต์ครับ ไม่ใช่วงเพิ่งดัง ไม่งั้นบูมบายาคงไม่ถึงพันล้าน และเพลงมัจจิมาชอลอมก็ใกล้ถึงพันล้าน และเพลงมัจจิมาชอลอมก็พันล้านแล้ว ซึ่งเป็นเพลงปีแรกทั้งคู่ เท่ากับว่าแบล็คพิงค์ดังมา 4 ปีกว่าแล้วครับ ไม่ใช่เพิ่งดังช่วงปี 2020 นี่แหละพีคที่สุดแล้ว และผมว่าจะพีคอีก 2 ปีเท่านั้นคือ 7 ปีไปเลย ผมว่าต่อสัญญาก็จะอยู่ในยุคถดถอยครับ ไม่พีคไปกว่านี้แน่นอน ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม รอให้ถึงวันนั้นให้น้องเป็นคนตัดสินใจครับ เราเป็นแฟนคลับก็ควรเคารพน้อง ไม่ว่าน้องจะตัดสินใจยังไง ส่วนเรื่องที่แฟนๆน้องออกมาเรียกร้อง ก็ถือว่าถูกแล้ว ทำงานแย่ ทำงานไม่สมกับที่ควรจะเป็น มันก็ต้องถูกติเตียนปรับปรุงแก้ไข ในโลกแห่งการทำงานก็เป็นแบบนี้ คุณทำงานดี ทุกคนเขาก็ชม ทำงานแย่เขาก็ติเตียนมา ค่ายก็แค่เอาสิ่งที่ผู้บริโภคเรียกร้องไปปรับแก้ไข ก็จบ มันไม่ได้ยากเลย ถ้าทีมงานยังไม่ปรับปรุง ค่ายก็ดังเงินก็มีเยอะแยะ เตะฟาดออกรับทีมงานที่ดีกว่า ทำงานมันเป็นเรื่องที่โคตรปกติในโลกของการทำงาน อีกความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ดูจากผลงาน YG ณ ปัจจุบันนี้สำหรับเราไม่อยากให้ต่อสัญญาเลย การจะต่อสัญญาก็ต้องแล้วแต่นะว่า YG ระบุเงื่อนไข เอื้อประโยชน์อะไรให้ลิซ่ามากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันบ้าง เช่นสามารถกำหนดทีมสไตลิสต์เองได้ เวลาเซ็นสัญญากับแบรนด์ไหน ทีม YG ไม่มีสิทธิ์มาผูกมัดทีมงานตัวเอง ถ้าเรื่องพวกนี้ระบุได้ชัดเจนถึงจะดี และคิดว่า YG จะยอมหรือไม่ยอมก็กลับไปข้อหนึ่ง แต่ยังไงมันก็ขึ้นกับการตัดสินใจของลิซ่า คิดว่าเบื้องหลังคงมีอะไรที่แฟนคลับไม่รู้อีกเยอะ ถ้า YG ไม่เปลี่ยนแปลงและลิซ่ายังทนได้ ก็คงอยู่ต่อกว่าจะหมดสัญญา ลิซ่าน่าจะอายุประมาณ 25 ปี ตอนนั้นสถานะวงจะเป็นยังไงคงชัดเจนขึ้น ยังอีกตั้ง 2 ปีคิดล่วงหน้าไปก็เท่านั้น เราคิดว่าเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ต้องมีเส้นทางที่ต่างไป ที่สำคัญอายุเกิร์ลกรุ๊ปมันไม่ได้ยาวมากหรอก ถ้าถึงวัยก็ต้องมองหาเส้นทางที่โตขึ้น และไม่ใช่อยู่แต่ในวงที่มีแค่ 4 คน แต่บางเพลงได้ท่อนร้องมาไม่ถึง 1 นาทีด้วยซ้ำ เพลงไหนได้ร้องเยอะ โดนแฟนคลับคนอื่นโจมตีซะอีก คือถ้าอายุมากขึ้นการเติบโตก้าวหน้าในงานต้องมีสิ เจ้าของกระทู้ยกตัวอย่างที่ทำงานมีปัญหา คือทุกที่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่ถ้าทนไม่ได้ก็ต้องไปใช่ไหม สมมติงานดีมีตำแหน่ง แต่โดนที่ทำงานบีบสารพัดอย่าง คนใหม่มาได้สิทธิพิเศษกว่า ได้รับเงื่อนไขที่ดีกว่า เป็นคุณคุณจะทนอยู่ได้หรือ นี่พูดในฐานะที่เคยเป็นมนุษย์เงินเดือน ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ